ผอ.มาเองทุกรุ่นเลยนะ มาแล้วก็มานั่งข้างหน้าเนี่ย มานั่งข้างหน้าพานักเรียนทำ พาคุณครูทำ ไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนหนึ่งจะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทั้งโรงเรียนได้ คุณเห็นไหมว่า พอกระบวนการบางอย่างที่มันสามารถพลิก ใจของคนได้เนี่ย มันสามารถส่งผล เป็นโดมิโนอะ ที่มันจะ แตกยอดออกไปได้แบบ จากเด็กคนเดียวที่ดื้อๆใช่ไหม จากคุณครูหนึ่งคน ที่มาอบรม แล้วก็นำไปสอนเด็กแล้วจากเด็กที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่งผลถึงผู้บริหารเห็นดีเห็นงาม แล้วก็กระจายออกไปทั้งโรงเรียน นั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่า กระบวนการแห่งการฝึกเจริญสติ การฝึกเจริญสติ หรือการฝึกกระบวนการเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงจากภายในได้ ไม่ใช่แค่เด็กที่นี่ แม้แต่เด็กเล็กๆระดับอนุบาลอาจารย์ก็สอน เวลาอาจารย์สอนเด็กอนุบาลอาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปนามกายจิต ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้ง เพียงแต่อาจารย์ฝึกให้เขารู้จักที่จะอดทนที่จะยกมือสร้างจังหวะกับพระอาจารย์ โดยการที่พระอาจารย์ก็จะหาอะไรบางอย่างเคาะ บอกให้รู้ว่าเตรียมพร้อม แล้วเคาะทีละจังหวะอย่างเงี้ย เด็กตัวเล็กๆอ่ะคุณคิดดูมันน่ารักขนาดไหน ป๊อก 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 ป๊อกเงี้ย ตัวสำคัญมันอยู่ที่ว่าเขาสามารถอยู่กับเราได้5 นาที10 นาทีแล้วค่อยขยับขึ้นเป็น15 นาที ค่อยๆขยับขยับขึ้น จนสุดท้ายเด็กสามารถนั่งยกมือสร้างจังหวะอยู่กับอาจารย์เนี่ย15 นาทีเด็กอนุบาลนะ คุณคิดดูว่า ถ้าเด็กสามารถทนอยู่กับสิ่งนี้ได้ กระบวนการที่เกิดขึ้นข้างในเขาอะมันได้เริ่มถูกสร้างแล้ว เด็กเขาจะเริ่มมีความอดทนเป็น มีความพยายามเป็น มีความ ตั้งใจที่จะฟังเพราะเวลาพระอาจารย์เคาะอาจารย์ไม่ได้เคาะเสียงสม่ำเสมอ บางครั้งก็มี แค่นี้ อย่างนี้ใช่ไหม แบบค่อยๆอ่ะ ทำให้เขาแบบ เกิดอาการแบบตั้งใจฟัง แล้วก็บอกเขาเนี่ยนะ ตั้งใจฟังพอเด็กประถมเนี่ยเขานั่นคืออาการตั้งใจฟังลูก เห็นไหม เนี่ย เรื่องความตั้งใจฟังเป็นเรื่องสำคัญมากของการพัฒนาปัญญา เพราะปัญญาเบื้องต้นพระเจ้าบอกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฟัง เพราะว่าเราฝึกให้เขามีสมาธิกับการฟัง ฝึกเขามีสมาธิกับการอยู่กับสิ่งนี้ ฝึกให้เขามีความอดทนมีความพยายาม ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นไป จนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์กลับไปเยี่ยมเขา เป็นโรงเรียนเล็กๆนักเรียน ทั้งอนุบาลถึงป.6 มีอยู่แค่40 คน เล็กไหม เล็กมากเนาะ โรงเรียนขนาดนี้ยังมีอยู่ไหมแถวเนี้ย ถูกยุบหมดแล้วใช่ไหม แต่แถวอีสานยังมีนะเพราะว่าหมู่บ้านมันห่างไกล อันขั้นจะย้ายเด็กมาเรียนรวมกันมันก็ยากไง มันก็ยังมีโรงเรียนกันนั้นเราก็ไปเยี่ยมเขา ปรากฏว่าสิ่งที่เราไปเห็นอะไรรู้ไหม แล้วเขาไปโรงเรียนอะ เราเห็นเหมือนเป็นแปลงผักอะ เหมือนแปลงผักอะ แต่ว่ามันเป็นแปลงผักที่อยู่ใต้ คือมันเป็นรอยขุดอะขุดดินอะ ขุดดินให้เป็นแปลงๆเข้าใจไหมเหมือนแปลงผักแต่มันเป็นแปลงผักที่อยู่ใต้ต้นไม้อะ ไอ้เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะ ครู เด็กไปปลูกผักอะไรใต้ต้นไม้อะ แดดมันกล้าแดดมันแรงมากไปไงหรือผักพวกนี้มันต้องการแบบร่มลำไรลำไร คุณครูบอกแปลงผักที่ไหนอาจารย์ นั่นน่ะทางจงกรม ทางจงกรม ก็ตั้งแต่อาจารย์มาสอนเขาอะ เดี๋ยวอาจารย์คอยดูสิ เดี๋ยวเด็กทานข้าวกลางวันเสร็จนะเด็กจะไปเดินจงกรมกันหา เด็กไปเดินจงกรมแล้วเป็นจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่น ไอ้พี่ป.5 ป.6 นะมันก็จูงน้องอนุบาลนะ จูงน้องอนุบาลจูงน้องป.1 ป.2 นะไปแล้วก็ไปเดินจงกรมกัน นะเข้าทางจงกรมของใครของใครทำกันเองด้วย นะหาจอบมาทำกันเองทำทางจงกรมอยู่ใต้ต้นไม้ ออกไป ตามร่มไม้หมดอะแล้วทุกคนก็ไปอยู่ทางจงกรมตัวเองตอนกลางวัน โอ้ พระอาจารย์บอกโอ้ขยันกว่าพระอีก ขยันกว่าพระอีกเว้ย เด็กไปทำทางจงกรมเดินเอง แล้วกลางวันก็เดินจงกรมกันโอ้แล้วก็กินข้าวเสร็จไปเดินจงกรม เราก็เห็นบอกโอ้ แปลว่าอะไร ถ้าเราสร้างกระบวนการดีๆกับเขาทำให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรกับเขาเนี่ยพระอาจารย์เชื่อว่ายังไงยังไงเด็กก็ชอบ เด็กสามารถฝึกได้เด็กสามารถทำได้ เด็กที่พระอาจารย์สอน สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆในเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณครูเนี่ยลองฝึกตั้งใจเนาะ เรามีเวลาอยู่7วันพวกท่านมีเวลาอยู่กับพระ7วันเนี่ย7วันนี้พระอาจารย์ว่า มันน่าจะได้อะไรที่มากกว่าคนที่เข้า3วัน ปกติคอร์สที่นี่เนี่ยของพระอาจารย์จะมีคอร์ส3วัน พอ5วันจะไปที่02นะ9วันจะไปที่04แต่พวกท่านมา7วันที่ศูนย์นี้7วันนี้พระอาจารย์ว่าถ้าตั้งใจเรียน เราจะได้ทั้งการปฏิบัติสมาธิภาวนา1 2ก็จะได้สิ่งที่ พระอาจารย์อยากจะแชร์ ไม่ได้สอนนะ เอาเป็นว่าอาจารย์แชร์ประสบการณ์ บางส่วน ที่คิดว่าน่าจะเป็นส่วนในการช่วยในการพัฒนาเด็กเพื่อให้คุณครูได้เอาไปใช้ ทั้งสื่อการสอนทั้งใบงาน นะทั้งใบงาน ทั้ง <laughs> อะไรอีกหลายๆอย่างนะที่พระอาจารย์ลองใช้แล้วมันได้ผลนะ มันได้ผลคือมันทำให้เราให้ได้เห็นพัฒนาการของเด็กขึ้นจริงๆแล้วก็สามารถทำวิจัยในห้องเรียนได้ด้วยคือวิจัยเด็กได้ด้วยว่าเด็กมีพัฒนาการหรือว่าเด็กมีกระบวนการอะไรกับเขา เราเข้าใจเด็กได้มากขึ้น เข้าใจเด็กได้มากขึ้นนะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ก็ทำแล้วก็อยากจะถ้ามีโอกาสก็อยากจะ แชร์กับพวกเราให้เข้าใจตรงนี้ได้เอาไปใช้บ้าง ในกระบวนการของการเรียนรู้การเจริญสติที่พระอาจารย์สอนนี้ จะไม่เหมือนกับสิ่งที่ท่านอาจจะไหนใครเคยเรียนกับพระอาจารย์มาแล้วยกมือขึ้น ใครเคยมาเรียนกับพระอาจารย์แล้วยกมือขึ้น โอ้ ก็พอสมควรเนาะ อัน ถ้าจะเรียนซ้ำแปลว่าได้ไหม ถือว่าเป็นการ ทบทวน <laughs> เพราะจริงๆแล้วการทำกรรมฐานมันก็มีแต่ทำซ้ำนั่นแหละ มันไม่ได้ทำอะไรใหม่หรอกกรรมฐานน่ะ มันทำซ้ำอะแต่ว่าสิ่งที่มันเข้าใจที่มันชัดขึ้นต่างหากคือความชัดเจนยิ่งเรา ทำซ้ำบ่อยๆแล้วสังเกตบ่อยๆมันก็จะเกิดขึ้นได้เนาะ เพราะฉะนั้น7วัน กับการเรียนรู้ ท่านเคยเรียนอะไรมาก็ตาม ท่านเคยฝึกปฏิบัติแบบใดมาก็ตาม อยากให้ช่วยวางไปก่อน วางเอาไว้ก่อนนะยังไม่ต้อง เอามาสับสนกับที่อาจารย์สอนเดี๋ยวก็เอ๊ะทำไมอาจารย์สอนไม่เหมือนที่เราเคยเรียนเอ๊ะทำไมอาจารย์พูดแบบนี้เอ๊ะทำไมอาจารย์พาทำแบบนี้เอ๊ะทำไมตอนนั้นเราทำไม่เห็นเป็นแบบนี้เอ๊ะผ่านไป7วันเอ๊ะเรามาทำอะไรวะ คือ7วันผ่านไปไม่ได้อะไรเลยเพราะมัวแต่เอ๊ะ เข้าใจไหม7วันผ่านไปไม่ได้เลยก็มัวแต่เอ๊ะมัวแต่เอ๊ะอยู่นั่นน่ะ <coughs> เพราะฉะนั้น7 วันกับการตั้งอกตั้งใจเนาะ คณะครูที่พระอาจารย์จัดอบรมให้ที่ผูกพันกันแรกๆก็จบจากก็มาเรียนที่นี่นะ ก็มาเรียนจากยุวพุทธนี่แหละ นะพวกศึกษานิเทศที่ชัยภูมิพวก อาจารย์ที่อยู่ฝ่าย พัฒนา บุคลากรครู ทั้งหลายก็มาอบรมจากยุวพุทธนี่แหละเขาก็ไปที่นู่น ก็ไปสอนกันแล้วก็นิมนต์พระอาจารย์ไปทำหลักสูตรให้ เพราะฉะนั้นไปช่วยทำให้บางส่วนนะ มันก็ดีนะ มันก็ทำให้พระอาจารย์ได้รู้จักกับยุวพุทธอะว่ายุวพุทธเขาสอนครูด้วย นะวันนี้ก็มาเจอกันอีก เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็คงจะพบกันเพียงเท่านี้ก่อน นะเพราะว่าถ้ามัน จะลุยลงปฏิบัติเลยก็เดี๋ยวจะไม่ทันเพลเนาะ เพราะ มันจะยังไม่เข้าใจนะ เอาเป็นว่าพระอาจารย์จะพาเริ่มต้นภาคบ่ายเลยนะ ภาคบ่ายนี้เราจะตั้งใจลุยเลยนะ ลุยให้เข้าใจว่ามันจะเป็น วิธีการสอนของพระอาจารย์เนี่ยมันจะเป็น step เพราะเมื่อมันเป็น step เนี่ยพระอาจารย์เชื่อว่าถ้าคุณครูตั้งใจเรียนเนี่ย คุณครูทั้งหลายอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะสามารถฝึกได้แล้วก็เอาเนี่ยไปฝึกเด็กได้ เป็น step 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 นะ เข้าใจไหมมันสามารถทำเป็น step อยู่แล้วเพราะพระอาจารย์ทำทุกอย่างเป็นหลักสูตรไม่ ได้ทำแบบว่าเอ้ยวันนี้ฉันอยากสอนเรื่องเนี้ยอาจารย์ก็จะสอนเรื่องเนี้ย วันนี้ฉันอยากพูดเรื่องเนี้ยฉันก็จะพูดไม่ใช่ ถ้าเป็นคอร์สปฏิบัติระยะสั้นเนี่ย มันจะมี step ของมันอยู่ว่าวันที่หนึ่งเรียนอะไร ทำยังไง วันที่สองเรียนอะไรทำยังไงวันที่สามเรียนอะไรทำยังไงมันจะมี step ของมัน เพราะฉะนั้นเมื่อมันมี step ของมันอยู่พระอาจารย์เชื่อว่าอาจารย์ทั้งหลายที่นั่งอยู่ณที่นี้เนี่ยเป็นครูอยู่แล้วเนี่ยพอเรียนเป็น step step ปุ๊บเนี่ยคุณครูจะเข้าใจและสามารถเอาไปประยุกต์หรือว่าเอาไปสอนได้ตรงๆเป็น step ตามได้เลย นะแล้วก็สามารถที่จะ อธิบายเด็กได้ตาม step ได้ด้วยเพราะพระอาจารย์ก็จะอธิบายตาม step ว่าตัว step เนี้ยพาแล้วเนี่ยทำแล้วจะเห็นอะไร เห็นอะไรให้เข้าใจอะไร step นี้เราต้องการสอนให้คุณเข้าใจอะไร แล้วคุณสังเกตอะไรแล้วคุณเห็นไหม มันจะค่อยๆเป็นไป มันจะสามารถพิสูจน์ได้ทันทีในการปฏิบัติ มันเป็น step ที่สามารถพิสูจน์ได้ทันทีเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อาจารย์สอนมันจะเป็นหลักสูตรของมัน เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตั้งใจ เรียนรู้เนาะ ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน